สวัสดีค่ะ นี่คือรายการคนข่าวมองข่าวช่วงข่าวต่างประเทศกับแบมธนพรนะคะ และในวันนี้เรามีข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับบริษัทจีนรับซื้อน้ำมันดิบเวเนซุเอลา 1 ล้านบาร์เรล หลังสหรัฐระงับคว่ำบาตร ซิโนเคม คอร์ป นะคะ บริษัทของผู้ผลิตเคมีภัณฑ์และน้ำมันรายใหญ่ของจีนนะคะ ได้ซื้อน้ำมันดิบ 1 ล้านบาร์เรลจากเวเนซุเอลา และคาดว่าจะส่งมาถึงภายในเดือนธันวาคมค่ะ โดยการซื้อครั้งนี้นะคะนับว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนัก และบริษัทก็ใช้ประโยชน์จากการที่สหรัฐระงับการคว่ำบาตรตรงเวเนซุเอลาเป็นการชั่วคราวค่ะ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าในเดือนตุลาคมนะคะสหรัฐได้ระงับการคว่ำบาตรการส่งออกน้ำมันและก๊าซของเวเนซุเอลาเป็นเวลา 6 เดือน ซึ่งส่งผลให้การซื้อขายน้ำมันดิบและเชื้อเพลิงแบบส่งมอบทันทีเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก ผ่านบรรดาบริษัทผู้ค้าน้ำมันรายใหญ่ต่างๆ เช่น ทราฟิกูรา ไวทอล และตัวกลางตลาดอื่นๆ ยังมีแหล่งข่าวเปิดเผยอีกนะคะว่าซิโนเคมได้ตกลงที่จะซื้อน้ำมันดิบเมเรย์ของเวเนซุเอลาซึ่งเป็นน้ำมันดิบชนิดหนักในราคาส่วนลด 11 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล เมื่อเทียบกับน้ำมันดิบของเบรนท์ณราคาปัจจุบันตามเงื่อนไขการส่งมอบค่ะ ซึ่งน้ำมันดังกล่าวนะคะก็มีกำหนดส่งมอบให้กับโรงกลั่นของซิโนเคมในเมืองฉางอี้มณฑลชางตงทางตะวันออกของจีน โรงกลั่นแห่งนี้นะคะเป็นหนึ่งในโรงงานกลั่นหลายแห่งที่ดำเนินโดยซิโนเคมในมณฑลฉางตง ซึ่งเป็นศูนย์กลางการกลั่นน้ำมันของจีน หลังจากที่รัฐบาลมีคำสั่งให้บริษัทควบรวบกิจการกับเคมไชน่าค่ะ นอกจากนี้นะคะแหล่งข่าวที่คุ้นเคยกับโรงงานในฉางอี้กล่าวว่า แม้โรงกลั่นในเครือของซิโนเคมจะถูกปรับปรุงให้มีความพร้อมในการแปรรูปน้ำมันดิบชนิดหนัก แต่ซิโนเคมแทบไม่เคยจัดการกับน้ำมันของเวเนซุเอลามาก่อน ด้านโฆษกของซิโนเคมนะคะระบุในแถลงการณ์ยืนยันว่า บริษัทดำเนินธุรกิจโดยปฏิบัติตามข้อกำหนดทางกฎหมายและข้อบังคับอย่างเคร่งครัดอยู่เสมอค่ะ มาเราติดตามกันต่อไปนะคะว่าธุรกิจการซื้อน้ำมันดิบของจีนเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไป คาดว่าจีนน่าจะได้กำไรไปเต็มๆกับผลประโยชน์ต่างๆนี้ไม่มากก็น้อยค่ะ และนี่คือข่าวต่างประเทศในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้คนข่าวมองข่าวช่วงข่าวต่างประเทศขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ